กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel นะฮะคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะไปตะลุยในผมสำหรับการต่อสู้ของ top เซิร์ฟของผมละกันนะครับผมแล้วก็ไปดู meta นะฮะตอนนี้ด้วยนะฮะว่าเขานิยมเล่นอะไรกันนั่นเองนะครับผมแต่อย่างแรกเลยละกันนะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มอะไรนะฮะถ้าได้ยินเสียงฝนต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าที่บ้านผมฝนตกละกันเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมสำหรับการตะลุยนะครับในการที่หาอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ในผม meta นะครับผมที่เขาจะเล่นกันเนี่ยคือการปั้นตัวละครตัวเดียวขึ้นดาวรุ้งไปเลยนั่นเองนะฮะเพื่ออะไรใช่ไหมผมเพื่อจะได้ปลดล็อก skill ต่างๆปลดล็อกเลเวลต่างๆนะครับผมสามารถมีตัวเดียวเนี่ยก็สามารถแบกทั้งทีมได้แล้วนะครับผมแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ทำนะผมก็จะปั้นพระ5ตัวละครเลยละกันนะครับผมเพราะว่าผมรักทุกคนนั่นเองนะฮะ รวมถึงตัวละครที่จะนิยมในการปั้นนะครับผมในการทำดาวรุ้งนะครับผมก็จะเป็นพวกตัวละครเซนอิสึนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกเกนยะนะครับผมทันจิโร่นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกรถไฟนะครับผมที่จะหาง่ายๆนั่นเองนะผมก็จะนิยมปั้นกันส่วนตัวก็จะไม่ค่อยมีคนเล่นอสูรนะครับผมจะมีผมแค่คนเดียวนะฮะก็ถ้าเล่นระยะยาวเนี่ยผมก็น่าจะโหดอยู่แต่ณตอนนี้ก็นั่นแหละครับทุกคนไม่โหดฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่า top เซิร์ฟนะตอนนี้ผมมีอะไรบ้างก็จะมีอย่างที่บอกไปเลยผมเซนอิสึนะผมดาวรุ้ง5ดาวรุ้งแล้วนะฮะรวมถึงก็จะมีตัวละครที่อยู่กับป้าทามาโยะนะฮะแล้วก็จะมีปู่ในผมของตัวละครที่สอนเซนอิสึมาแล้วก็จะมีเกนยะ2ดาวรุ้งแล้วก็ตัวรถไฟ4ดาวแดงนั่นเองนะฮะ โอ้ค่าพลังนี่คือแบบโคตรดีดนะทุกคนนะนี่คือรอบชิงนะครับผมแต่ค่าพลังนี่คือดีดมากๆเลยทุกคนโอ้โหดีดไปไหนวะเนี่ย รวมถึงในกับอีกฝั่งหนึ่งในผมค่าพลังที่แบบลดลงมาหน่อยนะฮะก็จะเล่นตัวละคร ทันจิโร่นะครับผม4ดาวนะครับผมแล้วก็จะมีทามาโยะนะครับผมดาคินะฮะรวมถึงตัวละครเนซึโกะแล้วก็ตัวละครเซนอิสึนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราได้ผมดูจากฝั่งซ้ายในการต่อสู้ดีกว่าครับแล้วค่อยไปดูรอบชิงนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนเนี้ยเก่งเกินนะครับน่าจะจบไวแน่นอนนะฮะเราขออนุญาตยังไม่ดูแล้วกันนะครับผมไปเราพามาดูรอบรองชนะเลิศกันก่อนละกันนะผมโจมตีกันไปก่อนนะฮะประมาณนี้เลยละกันนะครับผมแม้สับสับสับไปโอเคผม skill ตะลุมตาบอลกันมากครับผมและเราปล่อย skill กันไปก่อนนะฮะแล้วก็ทันจิโร่ปานตะวันไป1ทีเดสมอเร่ไปแล้วนี่ผมทันจิโร่นะฮะแล้วก็ทามาโยทำการเด้งเลือดกันก่อนและดาคิก็เป็นการปล่อย skill ไปทำให้เซนอิสึจะตายหรือยังยังไม่ตายของเซนอิสึเขาเคาน์เตอร์คืนมา1ทีแล้วก็ warp ไป warp มานะครับทามาโยฝ่ายตรงข้ามฮิวเลือดขึ้นมาเด้งกันเต็มหลอดกันไปก่อน1ทีด้วยกันแล้วก็สับสับสับมานะผมสับไปอีกแล้วทามาโยฝั่งเราก็ขออนุญาตฮิวเลือดอีก1รอบครับผมเพื่อยื้อไม่ให้ตัวเองตายนะฮะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งซ้ายนี่ออกฟิล์มไปแล้วนะครับผมออกเฟรมไปหมดแล้ว <laughs> โอ้โห คือแบบเลือดยังไม่ลดเลยเนี่ยผมออกเฟรมไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ น่าจะต้องรอจบเกมเลยเวลาหมดด้วยนะครับผมดูจากทรงแล้วทามิโยะเขายังไม่ตายเหมือนกันนะทุกคนดูเลือดดิยังยื้ออยู่ครับผมยังยื้อแล้วตอนนี้เหลือแค่เพลงเซนอิสึตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับผมเซนอิสึน่าจะไม่รอดหรือเปล่าครับผมช็อตนี้ยังไงเซนอิสึตัวละครตัวเดียวโอเคไม่รอดจริงๆครับผมโดนดาคิปิดไปนั่นเองนะฮะโอ้โห ของจริงนะครับผมต่อไปเนี่ยผมรอบรองชนะเลิศฝั่งซ้ายนะครับผมมาดูซิเอ้ยฝั่งขวาสิมาดูซิว่าจะจบไวอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าซึ่งแมตช์เนี่ยเป็นแมตช์ที่น่าจะเหมือนรอบชิงเลยก็ว่าได้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยค่าพลังนี่ก็เดือดพอกันเลยละกันนะทุกคนนะถือว่าได้ตึงคู่นั่นเองเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยผมมีอีกาสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงมากันด้วยนะครับผมอุ้ย damage ละลายไวมากทุกคนโอ้โห นี่ขนาดค่าพลังสูสีนะทุกคนนะหายกันไปแล้วผมฝ่ายตรงข้ามหายไป4ตัวละครครับผมฝ่ายเราหายไป3ครับโอ้โห สูสีมากตอนนี้เหลือเพียงแค่เซนอิสึตัวเดียวจะสามารถปิดได้หรือเปล่าครับผมสับ damage ตัวละครตัวเขาเนี่ยเกนยะตายไปแล้วเหลือเพียงแค่เซนอิสึฝ่ายละตัวเท่านั้นนะครับผมสับสับกันไปครับผมตอนนี้นั่งแดดแดดแดดกันไปแล้วก็สติมาแล้วครับผมสับไปแล้วกันติขึ้นมา1ที น่าจะไม่รอดนั่นเองนะฮะโอ้โห ทุกคน damage เซนอิสึคือแรงมากๆนะทุกคนนะคือเริ่มเกมมาฝ่ายตรงข้ามแต่ละคนเนี่ยหายไปแล้ว3ตัวละครอ่ะเพราะเซนอิสึนะครับผมโคตรแรง โอ้แรงเหลือๆเลยนั่นเองนะจ๊ะและต่อไปครับผมรอบชนะเลิศนะครับผมมาดูซิว่าจะมันแค่ไหนแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่มันหรอกเพราะว่าค่าพลังนี่คือแบบต่างกันลึกลับเลยนั่นเองนะครับน่าจบไว้นอนเพราะว่าเซนอิสึนี่ได้โชว์ไปแล้วเมื่อกี้คือแรงจริงๆครับมาดูว่าผมเซนอิสึสับไป1ตัวละครตายเลยผมสับปาดละตัวครับแล้วก็จบแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้คือปาดละตัวนะทุกคนนะแล้วก็ skill แบบย่อยนี่คือหายไป3โอ้แรงจริงนะฮะซึ่งถามว่าณตอนนี้นะครับผมไปอยู่ไหนนะทุกคนนะคือผมยังไม่ติด top 8เลยทุกคนเพราะว่าผมไปเจอของแข็งก่อนนั่นเองนะครับผมก็คือนี่เลยจ้า โอ้โหเจอคนตึงนั่นเองนะครับผมเลยทำให้ผมตกรอบไวนั่นเองนะครับผมโหเสียดายมากเลยนะฮะไม่งั้นนี่คือได้ลุ้นอยู่นะครับผมเพราะว่าทีมผมก็ถือว่าอัปเกรดมาพอสมควรนะทุกคนนะในเรื่องของทั้งอาคาสะดาวรุ้งเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะฮะทุกคนนะโอเคซึ่งไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวรอทัวร์หน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะจบกันไปนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตมาส่องกันดีกว่าว่าณตอนนี้นะฮะท็อปเซิร์ฟเนี่ยนิยมเล่นอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมอย่างที่บอกเลยก็จะนิยมในเรื่องของการปั้นดาวรุ้งแบบตัวละครแบบตัวแจกฟรีอย่างเช่นเซนอิสึนั่นเองนะฮะก็จะมีหลายทีมมากๆเลยที่จะปั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการคะแล้วผมสับที่3นะที่3ก็จะได้แบบผมแหละทุกคนเนาะได้เล่นการคะตัวละครนะครับผมที่4ก็จะนิยมในการปั้นทันจิโร่นะครับผมดาวรุ้งแบบตึงๆเลยนั่นเองนะฮะโอ้โหโหดจัดที่5นะผมก็จะนิยมในการปั้นอะไรก็ผมเป็นการปั้นคะเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอาคาสะมาแล้วนั่นเองนะครับผมอาคาสะเพิ่มขึ้นมาแล้วที่6นะผมก็จะนิยมเป็นทีมแบบคะเหมือนเดิมครับผมและถือว่าน่าสนใจมากเลยทีมนี้ที่7ก็เป็นการเล่นคละเหมือนกันนั่นเองนะครับผมที่8ครับผม อันนี้ก็จะนิยมเล่นเซนอิสึตัวละครตัวเดียวนั่นเองนะครับผม โอ้ที่9ครับผมก็จะเป็นเซนอิสึนะครับผมโอเคที่10ครับก็จะเป็นโดมะมาด้วยว่ะทุกคนแต่ยังเป็นเซนอิสึอยู่นะที่ยังปั้นนะครับผมแล้วก็มีตัวละครดาคิด้วยนะครับผมอสูรมาถึง2เลยนะ โอ้อันนี้น่าจะอนาคตน่าจะโกงเลยนะครับผมทีมผมนะตอนนี้อยู่อันดับที่16เลยนะครับผมก็คืออยู่ห่างไกลความเจริญอยู่พอสมควรนะโอเคครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับพามาดู รอบต่อสู้นะครับผมในการที่หาอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองของผมนั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็รู้สึกว่าไม่ตึงเลยนะผมก็ต้องรออนาคตนะผมอาจจะตึงมากขึ้นเพราะว่าทุกคนน่ะอาจจะกำลังปั้นตัวละครอยู่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ตึงเนาะแต่ก่อนที่จะปิดคลิปไปนะครับผมอยากจะพาเพื่อนๆไปดูแมตช์ที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทั้ง2ทีมนะครับผมปั้นตัวละครนอกกระแสหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอูซุยนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครของเพื่อนของเซอิสึนะผมก็จำไม่ได้แล้วมันเป็นอสูรข้างขึ้นนะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากเลยละกันนะครับผมแบบไม่สนใจ meta ดีเนาะแต่อูซุยเนี่ยเป็นธาตุที่โหดมากๆแล้วก็เก่งมากๆนะครับผมแต่คนไม่ค่อยนิยมเล่นนั่นเองนะฮะและอูซุยจะโชว์ damage ได้มากแค่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูเลยครับผมมานะครับผมสับสับสับกันไปก่อนแล้วก็ดาคีปล่อย skill ไปนะครับผมและอูซุยได้ไหมปล่อย skill หรือยังอูซุยยังไม่ได้ปล่อยนะผมนะตอนนี้ไฟลุกแล้วแต่ตอนนี้ติด stun อยู่นั่นเองนะครับผมและออกมาจาก stun เป็นที่เรียบร้อยผมได้ทำตัน ulti ไปแล้วผมสับสับสับ damage เสียงครับโอ้โหแรงมากนะทุกคนนะ damage ถี่มากเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะ มันอาจจะดูตะลุมบอลตรงนี้นะครับผมแต่เมื่อกี้ damage เวอร์มากแล้วก็มาเป็นที่เรียบร้อยผมหลับไปแล้วหนึ่งทีด้วยกันเพราะว่ารถไฟปล่อยหลับไปนะแล้วก็อุซุยออกจากหลับมาแล้วก็สับสับสับไปเป็นที่เรียบร้อยผมโอ้โหเพื่อนเซอิสึเดสมอเร่ไปนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มาไปถึงไปผมสับสับไปโอ้โหโอ้โหเหลือแค่ทอมิโยตัวละครตัวเดียวผมอุซุยก็ปิด damage ไปได้นะทุกคนนะโอ้โหเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากๆเพราะว่าเป็นทีมคะที่แบบเฟี้ยวมากนั่นเองนะฮะ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.